เทศกาลแขวนโคมลำพูนปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับทุกคน ปีนี้เขามีโคมหลากสีแขวนไว้ทั่วเมืองลำพูนเลย เริ่มตั้งแต่ 19 กันยายนถึง 10 พฤศจิกายนนี้ โดยประเพณีแขวนโคมจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ จะทำเมื่อหลังออกพรรษาใกล้กับเทศกาลยี่เป็งหรืองานลอยกระทงของทางภาคเหนือนั่นเองสำหรับประเพณีแขวนโคมของทางภาคเหนือนะครับก็เพื่อบูชาไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเสมือนให้ไฟช่วยนำทางสว่างและให้โคมช่วยป้องกันไม่ให้ไฟในโคมนั้นดับเปรียบดังมีสิ่งคุ้มครองผู้แขวนบูชานั่นเอง สามารถแวะมาแขวนโคมได้ที่ลานอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวี และที่วัดพระธาตุหริภุญชัยได้นะครับบอกเลยว่าเป็นประเพณีที่สวยงามและโรแมนติกมากๆ โดยโคมที่ร้านเจ้าแม่นะครับจะขายดวงละ 79 บาทเท่านั้นเขาจะมีให้เลือกหลากหลายสีสันเลยนะครับใครชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นได้เลยเขียนคำอธิษฐานเสร็จนะครับก็ไปขอพรต่อหน้าพระนางจามเทวี วีรสตรีปฐมกษัตริย์นครหริภุญชัย หลังจากนั้นเราก็มาทำการแขวนโคมกันได้เลยครับหลังจากแขวนโคมเสร็จก็เดินชมความสวยงามกันได้ตามสบายปีนี้บอกเลยนะครับว่าจังหวัดลำพูนเขาจัดประเพณีแขวนโคมได้ยิ่งใหญ่มากๆ ส่วนตัวผมมาทุกปีเลยนะครับเพราะผมรักและศรัทธาประเพณีนี้ นอกจากจะได้เห็นความสวยงามของโคมล้านนาแล้วนะครับยังได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลำพูนและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัวอีกด้วย ปีนี้ใครยังไม่ได้มาก็แวะมาแขวนโคมกันเยอะๆนะครับ